จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิป แนวทางเลขฮานอยบวกลาวเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่เก้าเนาะ อ่าวันที่เก้า วันอะไรวัน วันพุธบ่จ้า ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคน ที่ได้ติดตามย่ามาตลอดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณวัดดอนป่ากล้วยจ้ะ ย่าก็เอารถมากะบ่มีหมองจอดย่าก็จอดตากแดดตากลมมื้อนี้กำลังเห็นแดดกำลังเห็นตะเว้นเนาะค่ะเพราะว่าซุมื้อโอ้ยฝนเปียกอะแยะอะแยะ จืน มีแต่เปียก ชื้น นี่ทางออกไป กำลังแห้งกำลังเห็นตะ กำลังเห็น อัน ตะวันมื้อนี้เนาะค่ะอันนี้ก็คือไอ้ ทางออกจากวัดจ้ะ มันก็มีแต่หญ้ามีแต่หกรกรุงรังคือว่านั่นแหละค่ะเพราะว่าไอ้ทางวัดเฮามันเป็นวัดป่า การพัฒนามันก็บ่ค่อยมีผู้ใดซอยดูแลมันก็คือว่าเนาะค่ะ นี่ก็ย่าก็ตามกำลังเจ้าของเฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปบางเทื่อก็เหนื่อย อ่อนเพลียเสียกำลังคือว่าล่ะผู้เฒ่าเนาะมันบ่คือหนุ่ม ก็เฮ็ดตามกำลังเฮานี่ล่ะ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอา เพราะว่าบุญบารมีของเฮาได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ ห้องน้ำตั้งแต่ สมัยย่าถูก เลขอัน หกสามศูนย์ย่าถือได้เกือบสามแสนย่าก็เลยมาเฮ็ดมาทำห้องน้ำนี่ล่ะ มันก็ยังบ่สภาพมันก็บ่ดีดอกมันยัง บ่งามเพราะว่ามันก็พอได้เข้าพอได้อันนี้เนาะ อ่า ตอนนี้ก็คือหลักฐานที่คันว่าย่าสิอุปโลกเว้ามันก็บ่แม่นคือ หลักฐานที่ที่การก่อสร้างห้องน้ำย่าถือเลขได้เกือบสามแสนย่าก็เลยมาเฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดโดยเฉพาะแต่ครอบครัวของย่า ครอบครัวบ่ได้มาแต่ว่าย่าก็มาเฮ็ดแบบว่ามาการก่อสร้างเพราะว่ามาเมิดไผสิอยู่ อันนี้ก็กุฏิ หลังหลังที่ที่ที่สามบัดนี้พุ่นข้างที่สี่อยู่พุ่น ที่นี่ย่าก็เลยมา เฮ็ดกุฏิ โอ้เฮ็ดอันบ้านแม่ตะเคียนนะคะที่เลขออกอันสี่หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ ตอนงวดออกสี่หนึ่งหนึ่ง ที่นี่ก็มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ให้เบิงนี่ก็บ้านพักแม่ตะเคียน เพราะว่าย่าก็มาเฮ็ดมาทำมันก็บ่มีผู้ใดสิมาซอยพัฒนาเนาะมันก็หกคือว่าจ้าเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิงอันเลขฮานอยกับลาวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จ้าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเพราะว่าคันเฮาอันนี้ยาวมันก็อัปเดตบ่ผ่านอีกจ้าจ้าเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิงค่ะ